ช่วงที่ 10 Fight 10แล้วกันเพราะว่าพี่ซอก็ไปอยู่ในทีม
ครับ
Black Team ในทีมผม
ใช่ที่ยองตัวด้วยใช่
ลีซอไปซ้อมฟุตบอลก่อนตอนเช้า แล้วก็ขับรถจากสนามบอลมาที่ค่ายมวยอีกเป็นชั่วโมง มาถึงค่ายมวยก็ซ้อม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 เสร็จปุ๊บคุณอาบน้ำแล้วก็ขับรถกลับไปอีกเป็นชั่วโมงไปสนามบอลเพื่อที่จะซ้อมบอลต่อ ผมไม่เคยเจอใครที่hyper
ใช่ใช่ใช่
ขนาดนี้เลย
มันเป็นความสนุกอ่ะผมรู้สึกว่ามันสนุกตอนแรกก็แค่อาทิตย์ละครั้ง
อือฮึ
เอ้ยไม่มีเวลาว่ะองตวน
สักพักหนึ่งซ้อมทุกวัน
ต่อไปเลยเฮ้ยทุกวันคุณไม่มาผมมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออ
ทุกวัน ใช่ เดี๋ยวเขารู้ว่าโค้ชไม่มา คิดถึงการชกมวยไหมมีโอกาสที่จะเห็นลีซอ
ผมอยากมากเลยนะแบบเพราะว่าตอนนี้ผมก็ถ้ามีเวลาผมก็จะไปยังซ้อมมวยชกมวยอยู่เลย
เหยื่อนจ็อกเกอร์อย่างเงี้ยต่อยกับเหยื่อนจ็อกเกอร์ได้ไหม
โห โดน
ผมประกบให้เลยในรายการเลยเนี่ย
โดน หรือเปล่าวะโดนหรือเปล่าดูก่อนนะ
ค่าตัวล้านหนึ่งไปไหม
เฮ้ยโอ้โหไปเลยค่อยได้คุ้มเสียเลยเว้ย
<laughs> รอบที่แล้วไม่คุ้มเสียเท่าไหร่
ไม่ค่อยคุ้มเลย
<laughs> ลีซอ vs โคตะได้ไหมมวยสากล
อุ้ย